โอ้โห วันนี้ปีนี้ทำไมลูกให้เงินเยอะอย่างนี้วะ
มานี่บ้านเต็ม
ไม่ได้
สุขภาพแข็งแรง ดูแลพ่อแม่ไปนานๆ ให้ตังค์
พวงมาลัยไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ให้พรเลย ได้ตังค์ไม่ให้พรเลย ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ทำมาหากิน
อุ้ย ได้ตังค์เยอะนะเนี่ย
เอ้า มีมาลัยกันมาเยอะจังเลย
แต่ไม่มีตังค์ให้ย่า
จะ 2 ทุ่มแล้วนี่หว่า ไม่มีแถม
ให้ร่ำรวย ทำนาให้ได้เยอะๆ จะได้มีเงินให้ลูกเรียนหนังสือ
นี่ส้นตีนคนเหรอเนี่ย ตีนแตก
ปีนี้เอา
ตีนแตกบานเลย
ปีนี้เอา
โอ้โห บางคนทำงาน
เรียนละหมื่นกว่า
โอ้โห จะได้ไหมล่ะ ดูยาก
โอ้ ตีนแตกบานเลย
ถ้าคนทำงาน
อันนี้คุณพ่อ นี่คุณพ่อ ดูสิเนี่ย ยัง 80 83 84 แล้วยังแข็งแรงอยู่
เลื่อนไปเดินแล้วล้มก่อน
นี่คุณแม่ยิ้มแก้มปริอยู่ค่ะ
กลัวจะเป็นโรคหัวใจดิ เพราะว่าหมอให้ยา จะได้กินยามันบวมไง ยาความดัน
เฮ้ย แล้วเราทำไมต้องใส่แมสด้วยล่ะ
จับ
คุณไม่น่าจะอยากได้
แล้วเรากลัวโควิดให้คนอื่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้
จะหยิบไปให้คนอื่น
มันกระแทกไง
เออ เขาเอาตังค์ให้แม่ นี่หยิบตังค์ให้คนอื่น
ตลอดไง
โอ้โห
เดี๋ยวโฮมก็ได้ตังค์นะ
เอาใส่ตังค์ก่อน คนเยอะนะ
ขยับก่อน
พ่อเป็นประธานก็นั่งตรงนั้นแหละ
ไอ้นิวมันไม่เอา
ตรงนี้แหละ เย็นดี
นั่งนอกเหรอ
ข้างนอกมันยุงเยอะ
ไม่
เฮ้ย ไอ้พวงมาลัยนี่ เอ้ย กูไม่มีอ่ะ
เฮ้ย ก็วนเอาได้
อ๋อ วนได้เหรอ งั้นกูให้ตังค์อย่างเดียว กูไม่ต้องวน
ได้มาลัยยังไม่ได้เงินได้ทองเลย
อ้าว อยู่นี่ ตังค์อยู่นี่ ตังค์อยู่นี่ นี่ตังค์อยู่นี่ เห็นไหม
แม่บอกแกคือว่ารักแกทวดนั่น มึงก็เรียกกระเป๋าแกเห็นแกทวด
เฮ้ย น้ำชากูหายไปไหน
น้องไอ้ไหม
อ้าว น้ำชากูหายไปไหน
น้ำชาอยู่นี่ไง น้ำชายาย เอาไว้พร้อมยายนวล
ไม่ถ่ายรูป
ให้ยาก
ขอตังค์
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ให้เรียน ให้ดูแล ให้เรียนหนังสือ
มันมีลูกสองแล้วจะให้มันเรียนอะไรอีก
อุ้ย จะมาอะไรวะเนี่ย
ก็อยากที่เห็นมีแต่
อ่ะ อยู่นี่ ตังค์อยู่นี่ ตังค์อยู่นี่
ช่างภาพเลยดิ
เอ้า เฮ้ย ถ่ายกูผอมๆ นะ อย่าถ่ายให้กูอ้วนนะ
ไม่ไป ให้พวงอะไร
ถ่ายอย่าให้กูอ้วนนะ
เอารูป
อ่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
เอา ตอนนี้วิดีโออยู่
อันนี้ก่อน
ดูก่อน